อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คุณผู้ชมคะวันศุกร์แบบนี้เรามีเรื่องราวดีๆจากกอรมนกองอำนวยการความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะวันนี้เรื่องราวที่จะนำมาฝากเป็นเรื่องราวการสร้างความยั่งยืนเรื่องของไฟฟ้าให้กับชาวเมืองของอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามในรายละเอียดเลยค่ะ
กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส เมืองคองเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเชียงดาว มีทั้งหมด 6 หมู่บ้าน บ้านใหม่ บ้านวังมะริว บ้านหนองบัว บ้านหลวง บ้านน้ำรู บ้านแม่แพลม อยู่ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคอง เป็นหมู่บ้านที่ซ่อนอยู่หลังเขา หลังดอยหลวงเชียงดาว ชาวบ้านที่นี่รักธรรมชาติ ทำให้ยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันของเมืองคอง นั่นคือปัญหาความไม่เสถียรในการใช้ไฟฟ้า ปัญหาที่กระทบต่อวิถีชีวิตชุมชนที่อยู่อาศัยบนที่ราบสูงและห่างไกล
ใช้เทียนไขครับ ใช้เทียนไขเพราะไฟฟ้าเราไม่มีเด็กจะไม่เรียนคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าไฟฟ้าไม่พอใช้โซลาร์เซลล์เก่านี่คือ ถ้าเป็นช่วงฝนใช้ไม่ได้เลยนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะได้ใช้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะเพราะมันเริ่มเสื่อมนะครับแต่ตอนนี้ได้ ดีขึ้นนะครับเพราะว่าได้อันใหม่มานะครับได้ของกรมน.มานะครับ
ปัญหาไฟฟ้าที่เมืองคองส่วนมากเกิดจาก ในป่าครับมันเดินทางมาไกลเนาะแล้วก็ เราได้ใช้ไฟฟ้าจากฝั่งอุทยานห้วยน้ำดัง แล้วก็ผ่านป่ามาประมาณ เฉพาะเมืองคองนี้ก็20กว่าโลละแล้วก็ผ่านที่แม่แตงอีกหลายสิบโล แล้วก็เวลาหน้าฝน ต้นไม้กิ่งไม้มันจะ มีล้มบ้างมีหักโค่นบ้างเงี้ยเยอะ แล้วก็ช่วงพายุ ลมร้อน อันนี้ก็เยอะพายุลูกเห็บหรือฝนตอนต้นฝนเนี่ยมันจะมีฝนบวกกับลมเงี้ย ไฟจะดับบ่อยมากดับทีก็ เป็นวัน2วัน3วันก็มีมันขึ้นอยู่กับว่าดับ คือความเสียหายเยอะแค่ไหน ถ้าความเสียหายเยอะก็ใช้เวลากอบกู้เยอะอย่างเงี้ยครับ บางครั้งซ่อมวันเดียวไม่พอ มันก็เลยจะมีปัญหาเวลาดับทีหนึ่งนะคือเราไม่มีทางเลือกละมีไฟฟ้ามาจากทางเดียวดับก็ต้องรอการกอบกู้ แล้วก็ซ่อมแซมจนเสร็จถึงจะมีการใช้ไฟต่ออย่างเงี้ยครับถ้าเป็นระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันต้องใช้สัญญาณกับโทรศัพท์นะครับถ้าไฟดับเนี่ยก็ถือว่าดับไปหมดเลยทั้งสัญญาณทั้ง ไฟฟ้า เวลาจำเป็นจริงๆก็คือใช้เครื่องปั่นไฟ ก็ค่อนข้างจะมีปัญหากับ พวกคอมพิวเตอร์เงี้ยทางโรงเรียน ทุกโรงเรียนก็มีการสื่อสารด้านอินเทอร์เน็ตเหมือนกันโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านเมืองคองเนี่ยก็มีห้องอินเทอร์เน็ตด้วย ถ้าไฟดับนี่เด็กก็ มีปัญหาละ นะครับแล้วก็เวลาการทำงานของหน่วยงานราชการนี่ก็จะมีปัญหาไปด้วย แล้วก็รองลงมาก็พวกประกอบการครับ ทั้งโฮมสเตย์ทั้งผู้ประกอบการด้านอื่นที่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเงี้ยก็ถัดลงมา พวก เครื่องทำความเย็นพวกตู้แช่อะไรนี่ก็มีปัญหากันหมด
ปัญหาของการไม่สามารถใช้กระแสไฟฟ้าได้นั้น ไม่เพียงกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้าน แต่ยังกระทบต่อสถานบริการสาธารณสุขอีกด้วย เพราะนอกจากจะต้องเดินทางจากพื้นที่ห่างไกล มารับอุปกรณ์จากโรงพยาบาลแล้ว สถานบริการสาธารณสุขเหล่านี้จะต้องนำวัคซีนขึ้นไปเก็บไว้สำหรับรักษาผู้ป่วยในแต่ละหมู่บ้าน แต่ไม่สามารถเก็บวัคซีนไว้ได้นาน เนื่องจากไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้สำหรับการแช่เย็นวัคซีน
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่ของเราเนี่ยเวลาไฟดับนะครับจะดับนานมาก 4-5 วันเลยครับแล้วก็ ดับแต่ละครั้งเราก็ต้องมาเคลื่อนย้ายวัคซีนของในตู้เย็นของเราทุกครั้งเลยครับ แล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราไม่กล้าเอาวัคซีนไว้ที่เรานานนะครับก็คือเวลาเราไปเบิกวัคซีนที่โรงพยาบาลเชียงดาวนะครับต้องไปฝากไว้กับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่อื่นก่อนแล้วก็ถึงวันที่นัด เด็ก ที่จะต้องมาฉีดวัคซีนเนี่ยเราถึงจะขนขึ้นมาครับแล้วในแต่ละครั้งที่เราขนขึ้นมาแล้วเราก็ต้องเตรียมกระติบแช่น้ำแข็งไว้เพื่อไปขนขึ้นมานะครับเพราะวัคซีนที่เราไว้ในตู้เย็นเนี่ยมันต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ 2-8 องศานะครับในกรณีที่แบบว่าขาดไฟไฟไม่มี เชื้อของวัคซีนเนี่ยก็จะตายไปได้ครับแล้วก็ มีผลก็คือว่าวัคซีนที่เราเบิกมาเนี่ยถ้ามันเสียแล้วมันก็ต้องทำลายทิ้งหมดเลยฮะแล้วก็ มูลค่าของวัคซีนที่เราเบิกมาก็แพงเหมือนกันครับ มีราคาสูง
ปัญหาความเดือดร้อนของเมืองคองนี้มีหน่วยงานหนึ่งที่เข้าร่วมแก้ปัญหานั่นคือ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร องค์กรหลักที่สร้างความเชื่อมั่น และความร่วมมือกับทุกภาคส่วน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และยกระดับคุณภาพชีวิต ซึ่งการยกระดับคุณภาพชีวิต และการสร้างความสุขให้แก่ชาวเมืองคอง คือการสร้างไฟฟ้าเพื่อให้ชาวบ้านมีไฟฟ้าใช้อย่างยั่งยืน
เราได้จัดทำโครงการโซลาร์เซลล์ขึ้นมากับกรมน.นะครับแล้วก็เข้ามาสำรวจพื้นที่กันแล้วก็นำเสนอปัญหา ก็นำมาสู่การ ก่อสร้างโครงการโซลาร์เซลล์ขึ้นตอนนี้การก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการทดลองใช้ไปทั้งหมดอยู่5จุด
โดยพื้นที่ที่มีการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์นั้นมีทั้งหมด 5 จุด ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่ ตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านเมืองคอง ตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านวังมาริว ตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนดอย30,000 ตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ การรักษาความมั่นคงภายในเป็นเรื่องสำคัญและเป็นรากฐานของทุกเรื่อง ส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนคือ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือบรรเทาเพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือการสร้างความสุขให้กับคนไทย
ตั้งแต่เรามีไฟฟ้าใช้นะครับในการ เรื่องของวัคซีนเราก็เก็บไว้ได้นานขึ้นแล้วก็ เบิกมาแล้วก็จะเป็นภาระของที่เราเลยเราจะไม่เป็นภาระของที่อื่นแล้วแล้วก็มาไว้ที่เราของเราเลยแล้วก็ประชาชนที่มียาที่แบบว่าต้องแช่เย็นตลอดเวลาก็มาฝากไว้ที่เราเวลา มาใช้บริการก็สามารถเปิดใช้ได้ที่นี่เลยในการใช้ระบบเรื่องของระบบไฟทั่วไปในระบบของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นแล้วก็สติ๊กเกอร์ยาประมาณนี้ฮะในการที่มีไฟเนี่ยเวลาเราใช้ไฟเวลาเราปริ้นใบสั่งยาหรือสติ๊กเกอร์ยาเนี่ยก็จะไม่มีความผิดพลาดความชัดเจนก็มีความชัดเจนมากขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อก่อน ถ้าไม่มีไฟเราก็ต้องเขียนมือแล้วก็ในกรณีที่แบบว่าประชาชนเขามารอรับบริการเนี่ยจะมีจำนวนเยอะโดยเฉพาะในวันที่เป็นคลินิกความดันเบาหวานนี่นะ พี่น้องประชาชนที่นี่ก็จะมาเยอะมากเฉลี่ยต่อวันก็คือ 50-100 คนเนี่ยนะฮะแล้วก็เวลาคนเขียนก็จะมีแค่เขียนคนที่สั่งยาก็จะเขียนแค่คนเดียวมันจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการสั่งยาได้ผู้ที่มารับบริการจะ ได้รับบริการที่ว่าผิดพลาดได้ หรือว่ากินยาไม่ถูกตามที่ทุกครั้งที่สั่งมาครับแต่ตั้งแต่มีไฟก็คือสามารถปริ้นสติกเกอร์ยาได้ให้มันชัดเจนมากขึ้น อธิบายให้ผู้มารับบริการนะฮะได้ในกรณีนี้เขามีลูกมีหลานที่อ่านหนังสือได้ลูกหลานเขาก็จะได้อ่านได้และชัดเจนมากขึ้นครับและทำอะไรก็สะดวกมากขึ้นในกรณีที่มีอุบัติเหตุตอนกลางคืนอนามัยสามารถเปิดไฟได้ตลอดเวลา แล้วก็ทำอะไรหัตถการการแพทย์การดูแลคนไข้ที่มาฉุกเฉินนอกเวลาเนี่ยก็ทำได้เต็มที่ครับ
ดีใจเพราะว่า เวลาเรียนก็มีแสงสว่าง ได้เล่นคอม ได้เรียนคอม และเวลาไปห้องน้ำก็สะดวก ทำการบ้าน กลางคืนก็สะดวกค่ะ ตอนยังไม่มีไฟฟ้านี้ต้องเอาฟืนมาจากบ้านค่ะ
คือถ้าเป็นยุคปัจจุบันผมถือว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตคนในคนปัจจุบันทุกอย่าง เราจะตัดความสำคัญนี้ไม่ได้ เราจะบอกว่า ไม่มีไฟฟ้าก็อยู่ได้แต่ปรากฏว่าสังคมส่วนใหญ่เขาอยู่กับการไฟฟ้าอย่างเช่นทุกวันนี้ ต้องมีโทรศัพท์มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็เครื่องอุปกรณ์การใช้ในครัวเรือนในการดำรงชีพเนี่ยเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ไฟฟ้าก่อนละอย่างเงี้ย ก็เพื่อเป็นการประหยัดในเรื่องของการใช้แก๊สบ้างการใช้ฟืนที่เอามาจากธรรมชาติซึ่งเดี๋ยวนี้ทรัพยากรมันก็เหลือน้อยแล้ว ประชากรคนเรามันเยอะขึ้นนะครับ เราจะไปพึ่งธรรมชาติหมด มันก็ไม่พอทีนี้มีไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นฐานในการดำรงชีพได้หลายๆอย่างคือความสุขสำหรับประชาชนเนี่ย เป็นเป้าหมายถัดไปที่เราจะมีการจ่ายกระแสไฟฟ้าสำรองในชุมชนนะครับ
กอ.รมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
เมื่อชาวเมืองคองนะคะ มีไฟฟ้าใช้อย่างเสถียรไม่มีปัญหาไฟฟ้าดับก็ถือเป็นการสร้างความสุขให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนแล้วล่ะค่ะ